ตำราวิดีโอตามลำดับชั้น เริ่มเทรดกับ binomo ได้อย่างไร เรายินดีต้อนรับท่านในเว็บไซต์ของ Blogger Binary Option นี่เป็นแพลตฟอร์มการเทรดสมัยใหม่ ที่เหมาะสมที่สุดเพื่อทำเงินในอินเทอร์เน็ตอย่างสะดวกสบาย ในวิดีโอนี้ท่านจะเห็นว่าควรทำอย่างไรเพื่อทำก้าวแรก ๆ ในการเทรดออปชันและเริ่มทำเงินกับ binomo การจดทะเบียน ตอนนี้ท่านอยู่ในหน้าหลักของเว็บไซต์ ท่านต้องจดทะเบียนเพื่อทำงานต่อไป การจดทะเบียนใช้ไม่กี่นาทีเท่านั้น ให้กรอกชื่อและรหัสผ่าน ให้เลือกเงินตราของบัญชีผู้ใช้ ให้อ่านเงื่อนไขสัญญา และรับรองว่าท่านเห็นด้วยกับเงื่อนไขนี้ ทีนี้ท่านเข้าหน้าแรกของแบบฟอร์ม ทีนี้คุณกรอกข้อมูลอย่างรายละเอียด เราแนะนำให้ท่านรับคอร์สการฝึกเทรด เพราะว่านี่เป็นตำราและหนังสือเกี่ยวกับการเทรดที่ฟรี ที่ผู้เชี่ยวชาญของ binomo จัดให้ท่านสามารถใช้บริการของแพลตฟอร์ม และทำการเทรดได้อย่างมีผลสำเร็จ เราแนะนำให้ท่านเลือกข้อที่ 2 ด้วย เพื่อได้รับบทวิเคราะห์ โบนัส และข้อมูลเกี่ยวกับข้อเสนอพิเศษ ตามอีเมลของท่านได้ทุกๆ สัปดาห์ อย่างนี้ท่านจะรู้จักข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับแพลตฟอร์มการเทรดของท่านจะมีผลสำเร็จมากที่สุด ให้เลือกประเภทบัญชีที่ท่านจะใช้ในการเทรด มีบัญชีทดลองที่มีข้อจำกัด หรือมีบัญชีจริงที่ท่านสามารถใช้ได้เพื่อได้รับกำไรแท้จริง ขออวยพร เดี๋ยวนี้ท่านเป็นสมาชิกของทีมลูกค้าที่ได้รับผลสำเร็จของ binomo เทรดเดอร์คนใหม่ในแพลตฟอร์ม ได้รับเงื่อนไขที่ดีที่สุดเสมอ ลองใช้โบนัสและข้อเสนอพิเศษของเรา เพื่อแน่ใจว่าการเทรดกับ binomo เป็นสิ่งที่มีคุณภาพ ประสิทธิภาพ และง่ายมากด้วยสำหรับเทรดเดอร์ระดับอะไรก็ได้ ในเว็บไซต์ของเรา ท่านจะมีส่วนที่บรรจุข้อมูล ที่มีผลประโยชน์สำหรับเทรดเดอร์ที่มีข้อมูลเกี่ยวกับข้อเสนอพิเศษ การแข่งขัน หนังสือสอนการเทรดฟรี ท่านจะได้รับคำตอบเสมอทางส่วนสนับสนุนเทคนิคของเรา โดยวิธีที่สะดวกสำหรับท่าน ฝากเงินเข้าบัญชี เพื่อเริ่มการเทรด Binary Option ท่านจะต้องฝากเงินเข้าบัญชีการเทรดของท่าน เข้าสู่หัวข้อเมนูที่การชำระเงิน และเลือกระบบการชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์ระบบ 1 ให้กรอกช่องในแบบฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์ โดยระบุยอดเงิน transaction ทางการเงิน และข้อมูลในการชำระเงินของท่าน ในระบบการชำระเงิน แล้วกดเติมเงินเข้าบัญชี ยอดเงินที่ท่านระบุไว้จะเข้าบัญชีของท่านทันที หลังจากที่ท่านฝากเงินเข้าบัญชีเสร็จแล้ว ท่านสามารถเริ่มการเทรด Binary Option ได้ การเทรดควรทำอย่างไร เพื่อทำ transaction ใน Binary Option ดังนั้นท่านเป็นสมาชิกของสมาคมเทรดเดอร์ที่มีหลายพันคนทั่วโลก การเทรดออปชันนี่คืออะไรกันแน่ Binary Option เป็น transaction ในตลาดหุ้น ที่เราทำทางแพลตฟอร์มเว็บพิเศษ ที่เรากำลังอยู่ตอนนี้เลยครับ ส่วนต่อประสานกับผู้ใช้ของแพลตฟอร์มนี้ จะช่วยให้ท่านเข้าใจเทคโนโลยีการเทรดได้เร็ว เพื่อทำ transaction Binary Option ให้เลือกทรัพย์สินที่ท่านจะใช้ในการเทรด ให้กรอกยอดเงินการลงทุน ให้กำหนดอายุการหมด transaction ให้ทำพยากรณ์ของการเคลื่อนที่ราคาทรัพย์สิน แล้วกดปุ่มการเทรดที่เกี่ยวข้องกับการเลือกของท่าน ได้แก่ ปุ่มขึ้น หรือลง อย่างนี้ท่านทำ transaction binary option ที่ท่านสามารถติดต่อตามจอข้อมูลเหนือแพลตฟอร์มการเทรด เมื่อท่านทำการเทรดตามระบบและควบคุมเงินทุนอย่างถูกต้อง ท่านจะสามารถทำการเทรด binary option อย่างมีประสิทธิภาพ และบัญชีการเทรดของท่านจะเพิ่มขึ้นเร็ว ทำให้ท่านได้รับกำไรจำนวนมาก กำไรนี้ท่านอาจใช้ในการลงทุนในการเทรดต่อๆไป หรืออาจถอนออกจากระบบได้ด้วย การฝึกและการสนับสนุนทางการวิเคราะห์ในเว็บไซต์ binomo มีตำราเรียนการเทรดจำนวนมากที่จะช่วยให้ท่านยกระดับการเทรดได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพมาก ลองสังเกตว่าเราเสนอบทวิเคราะห์รายสัปดาห์ ข่าวและความคิดเกี่ยวกับการลงทุน อย่างนี้ท่านจะรู้จักข้อมูลตลาดล่าสุดตลอด และได้รับคำแนะนำในการเทรดที่มีประสิทธิภาพทันเวลา เราจะสอนให้ท่านใช้เครื่องชี้ทางการค้า และทำการเทรดตามยุทธศาสตร์ได้ฟรี ที่ทำให้มีเงินเข้าบัญชีของท่านเร็ว และช่วยให้ท่านบรรลุถึงเป้าหมายในการพัฒนาตัวเองด้านการเงิน การถอนเงินเมื่อท่านได้รับกำไร ท่านจะต้องการถอนส่วนหนึ่งของกำไรออกจากระบบ การถอนเงินเป็นเรื่องที่ง่ายมาก ให้เข้าสู่หัวข้อในเมนูที่ชำระเงิน ให้เลือกระบบการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ท่านต้องการใช้ ให้กรอกแบบฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์โดยระบุข้อมูลการชำระเงินของตน และยอดเงินที่ท่านต้องการถอนออกจากระบบ ให้กดปุ่มได้รับ หนังสือขอถอนเงิน ได้รับการส่งไปส่วนการรักษาความปลอดภัยทางการเงินสำหรับการพิจารณาอย่างอัตโนมัติ กระบวนการนี้ใช้เวลาไม่มากกว่า 24 ชั่วโมง หลังจากที่การถอนเงินได้รับการอนุมัติ เราโอนเงินตามข้อมูลการชำระเงินที่ท่านระบุไว้ทันที binomo เป็นบล็อกเกอร์ระดับระหว่างประเทศที่ได้รับใบอนุญาต มีเทรดเดอร์ที่ทำงานกับเราทั่วโลก เชิญเข้ามาเป็นสมาชิกทำเงินกับ binomo เดี๋ยวนี้เลย